เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมเซล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมกล้องนะครับแบรนด์ T-EAGLE นะครับผม นี่นะครับ รุ่นนะครับ SR นะครับ 3-9x40 AOIR นะครับผม โอเคนะครับ กล่องเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ ตัวท็อปนะครับผม ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมของแบรนด์ T-EAGLE นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้นะครับหน้าเลนส์นะครับจะอยู่ที่ 40 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับผมการปรับหลานะครับ เป็นการปรับหลาด้านหน้านะครับผม นี่นะครับ ปรับหลาด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ปรับตั้งแต่ 5 หลาเลยนะครับ ถึง 200 หลาถึง infinity เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ท่อนะครับจะเป็นท่อ 25.4 มิลนะครับ ท่อมาตรฐานนะครับผม ตัวนี้จะมีไฟเส้นเล็งนะครับผม มีไฟ 2 สีนะครับ ปรับได้ 5 ระดับหรือ 5 step นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ของความชัดของไฟนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่ครับ การปรับนะครับบนล่างซ้ายขวานะครับ จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับจะออกแบบมา set zero นะครับ แปลกใหม่นิดนึงนะครับผมนี่นะครับ วิธีการ นี่นะครับ วิธีการปรับ set zero นะครับ ให้หมุนตัวนี้ออกนะครับ นี่นะครับ จะมีเฟืองให้นะครับผม นี่นะครับ หมุนตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถ้า set zero นะครับ นี่นะครับ ถ้าจะเอาเลขศูนย์มาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ดึงขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะมีจระบีขาวนะครับ ผมหล่อลื่นมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับจะมี mark บอกนะครับ เห็นไหมครับจุดขาวๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่สมมุติว่าตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการ set zero นะครับ ผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัว ซ้ายขวาก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนตัวบนล่างเลยนะครับ ผมวิธีการปรับนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม ส่วนตัวนะครับ ระยะซูมนะครับ ผมจะอยู่ที่นะครับ นี่ครับ3 เท่านะครับ ถึง 9 เท่านะครับ ผม มาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยิงได้ระยะประมาณนะครับ 10 เมตรนะครับผมถึงประมาณ100 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ปรับสายตาได้นะครับ ปรับสายตาตรงนี้นะครับผมนี่นะครับคลายน็อตออกตรงนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับ ปรับได้เลยนะครับ ปรับเสร็จก็หมุนนะครับ ตามเข็มนาฬิกาเพื่อล็อกนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ท่อลดแสงนะครับจะแถมให้นะครับ วิธีการใส่นะครับ ต้องถอดแหวนตัวนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ จะทำมาค่อนข้างสวยงามนะครับ เนียนกริบนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ของร้านนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับหาล็อกนะครับหาล็อกดีๆนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผม โอเคนะครับ แล้วก็เอาแหวนใส่ไปอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ แหวนตัวนี้จะเป็นแหวนแบบลบคมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ สวยงามนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันเลยครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ชัดเจนใสแจ๋วอยู่แล้วนะครับ ผมของแบรนด์T-EAGLE นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ ผม โอเคนะครับ ผม สินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ผมนี่นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของของแถมกันเลยครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ ผม หนึ่งนะครับ จะเป็นฝากระดกนะครับ แบบ pop-up นะครับ แถมให้หัวท้ายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับถึกๆทนๆนะครับ นี่นะครับ งานสวยงามนะครับ ผม แล้วก็นะครับ ขาจับรางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ10 มิลทรงสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผมหรือท่านไหนที่ใช้แบบ20 มิลนะครับ ก็สามารถบอกได้นะครับ ผมมี11มิลเตี้ยนะครับ20มิลเตี้ยนะครับ20มิลทรงสูงนะครับ11มิลทรงสูงนะครับ เลือกได้1แบบนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมทางร้านมีให้บริการนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอเคนะครับ ผม ประแจ L นะครับ หรือหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับถ่านนะครับ จะแถมให้2ก้อนนะครับ ผมถ่านจะแถมให้2ก้อนนะครับ อยู่ตรงนี้1ก้อนนะครับ ที่แถมมากับกล้องนะครับ1ก้อนนะครับ แล้วก็จะแถมภายในกล่องอีก1ก้อนนะครับ รวมกันเป็น2ก้อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ ผมก้อนนึงก็ได้เป็นปีนะครับ ผม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลของกล้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากล้องตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะยาวเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ กล้องจะหนักอยู่ที่นะครับ360 กรัมนะครับ ผม ความยาวจะอยู่ที่320 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ผม ท่อจะเป็นท่อ 25.4 มิลนะครับผม มีไฟ2สีนะครับแดงกับเขียวนะครับผม ระยะการซูมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ100หลาหรือ100เมตรนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับผืนใหญ่ๆไปเลยนะครับตัวนี้นะครับผม แถมให้ฟรีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม ส่วนกล้องตัวนี้นะครับผม ราคาจะอยู่ที่นะครับ 1,950 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมราคานะครับ 1,950 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับสินค้ามีรับประกัน30วันนะครับหากเสียภายใน30วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับกล้ารับประกันกันแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp นะครับผม @jukppp นะครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ